กฏแห่งกรรม เรื่อง สยบตัวร้ายด้วยใจปล่อยวาง บทธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล มานะหรือความถือตัวตนนั้นเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นที่มาแห่งความทุกข์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น มานะจะทำให้เราอิจฉาคนที่เก่งกว่าและดีกว่าและทนฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ แม้เพียงแค่ถูกตักเตือนท้วงติ่งก็จะเกิดความโกรธ โดยเฉพาะจากคนที่มีอายุน้อยกว่า สถานะที่ต่ำกว่าหรือเป็นลูกน้อง มานะทำให้ข้าราชการระดับสูงหลายๆคน ไม่พอใจเวลาถูกตรวจบัตรผ่านประตู หรือไม่มีคนมาแห่แหนต้อนรับ แต่ถึงจะเป็นคนธรรมดาสามัญ ก็เป็นทุกข์เพราะมานะเช่นเดียวกัน เช่นโมโหที่ลูกๆไม่เชื่อฟัง มานะนั้นมีประโยชน์อาจจะผลักดันให้เกิดความขยัน แต่ก็มีโทษมากกว่า ดังนั้นในขณะที่คนเราควรรู้จักใช้มานะให้เป็นประโยชน์ ก็ควรพยายามลดละมานะให้เบาบาง ซึ่งทำได้หลายวิธี เคยได้พูดถึงสิ่งที่ช่วยลดมานะได้ ความอ่อนน้อมถ่อมตน การมองเห็นข้อดีของคำวิจารณ์ การเห็นแก่ผู้อื่น จะพูดถึงวิธีลดมานะเพิ่มเติมอีก นั่นก็คือ คนเราจะลดมานะได้ก็ต้องกล้าขัดขืนมานะบ่อยๆ ไม่ยอมทำตามใจของตนเองอยู่ร่ำไป นั่นก็คือทำสิ่งที่ฝืนมานะ มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงมาก เมื่อใดก็ตามที่เธอรู้สึกว่าอีโก้ของฉันนั้นมากแล้ว อย่างหนึ่งที่เธอจะทำได้ก็คือ ไปเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารของเพื่อน การที่ต้องบริการรับใช้คนอื่น ทำตามความต้องการของคนอื่นๆ ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะจะสวนทางกับตัวมานะ แต่การทำเช่นนั้นบ่อยๆ ก็จะช่วยให้มานะลดน้อยลง ยิ่งเจอคนตำหนิ เจอคนต่อว่าบ้าง ก็ยิ่งช่วยลดตัวตนลงได้มาก อัตตาหรือมานะ ต้องการประกาศความเหนือกว่า ความโดดเด่นกว่าคนอื่น แต่การทำสิ่งที่สวนกระแสของกิเลส ก็สามารถช่วยลดกิเลสลงได้ กิเลสต้องการอะไร เราก็จงทำตรงกันข้ามเสีย เช่น กิเลสต้องการเป็นใหญ่ เราก็ทำตัวให้เล็กลง อย่าไปทำตามใจกิเลสมันทั้งหมด รวมถึงการไม่อวดเก่ง มานะชอบอวดเก่ง แต่บางทีเราก็มีความเก่งที่อยากจะอวด แต่ถ้าลองฝืนความอยากที่จะอวดเก่งดูบ้างก็จะดี มีครั้งหนึ่ง อาจารย์เซนท่านหนึ่ง ได้พาลูกศิษย์ไปเดินธุดงค์ในป่า อาจารย์มีชื่อเสียงมากในช่วงนั้น ใครๆก็ล่ำลือกันว่าท่านเป็นผู้ที่มีภูมิธรรมะขั้นสูง ขณะที่กำลังธุดงค์อยู่นั้น ก็เจอกับเสือตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ลูกศิษย์จึงวิ่งหนีกันหมด อาจารย์ก็วิ่งตามไปด้วย ลูกศิษย์เห็นอาจารย์วิ่งหนีเสือ ก็ผิดหวังและกังขาอยู่ในจิตใจว่า ทำไมพวกเรามีอาจารย์ที่ปลอดกลัวอย่างนี้ ต่อมาอีกหลายปี อาจารย์นั้นก็ป่วยหนัก เมื่อถึงตอนที่อาจารย์ใกล้จะมรณภาพ อาจารย์ก็ได้ถามลูกศิษย์ว่าใครมีอะไรสงสัยก็ขอให้ถาม เพราะเวลามีอยู่น้อยแล้ว ลูกศิษย์คนหนึ่งจึงถามว่าวันที่ไปธุดงค์นั้น อาจารย์เจอเสือ ทำไมอาจารย์ถึงวิ่งหนีเสือนั้น อาจารย์กลัวตายหรือ อาจารย์ก็ตอบว่าไม่ได้กลัวหรอก แต่ที่วิ่งหนีเพราะคิดว่าหนีเสือดีกว่าเจอความลำพองใจ ที่จริงอาจารย์ไม่กลัวตาย จะไม่หนีเสือก็ได้ แต่ก็รู้ว่าหากไม่วิ่งหนีเสือ ก็จะเกิดความรู้สึกที่ว่า กูแน่ ไปไหนใครๆก็จะชื่นชมว่าอาจารย์นั้นเก่งไม่วิ่งหนีเสือเลย ในที่สุดก็จะเกิดความลำพองใจว่ากูแน่ๆ อาจารย์เห็นว่าสิ่งนี้อันตรายกว่าเสือยิ่งนัก ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์ทำคือวิ่งหนีเสือ อันนี้เรียกว่าเป็นการฝืนอัตตาทวนกระแสกิเลส แม้จะทำให้ภาพลักษณ์ดูไม่ดีนัก ไม่สมกับเป็นครูบาอาจารย์ที่ใครๆนับถือ แต่บางทีเราก็ต้องกล้าทำในสิ่งที่ทำลายภาพลักษณ์ของตนเองบ้าง เพื่อไม่ให้มานะฟูฟ่อง เรื่องแบบนี้ ท่านหลวงพ่อพุทธทาสท่านมีชื่อเสียงมากในเรื่องของการทำให้คนอื่นเข้าใจท่านผิด เพราะไม่ต้องการให้ใครมายึดติดในตัวท่าน มีพระอาจารย์โกวิทเขมนันทะ ท่านได้เล่าเรื่องไว้ว่า หลวงพ่อพุทธทาสทำลายสิ่งที่ไม่คิดว่าท่านจะทำ เพื่อไม่ให้ลูกศิษย์ยึดติดในตัวของท่าน บางทีเราต้องทำสิ่งเหล่านี้บ้าง อย่าไปอวดเก่งตลอดเวลา ทั้งๆที่เรามีเก่งจะอวดก็ตาม ทำตัวง่ายๆ ทำตัวเป็นคนไม่เก่งบ้าง มันเป็นการลดละขัดเกลาตัวตน และตราบใดที่เรายังลดละมานะไม่ได้ ก็ต้องใช้ให้เป็น เพื่อส่งเสริมการทำความดี เพื่อส่งเสริมความเสียสละ เพื่อไม่ให้ตัวเราย่อท้อต่อความยากลำบาก คำว่ามานะพยายามนั้น บางครั้งก็จำเป็น โดยเฉพาะกาลเวลาที่เราพยายามทำความดี แต่ถ้าเราทำดีโดยไม่ต้องอาศัยตัวมานะ หรืออัตตาเป็นตัวขับเคลื่อนก็จะยิ่งดีนะ อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าสำคัญมากนั่นก็คือการรู้เท่าทันสมมุติ อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนเริ่มต้นว่า อะไรที่ทำให้มานะนั้นเจริญงอกงาม สิ่งที่ทำให้คนเราเกิดมานะหรืออัตตามากขึ้นนั้น มีอยู่มากมาย ยกตัวอย่างเช่น บางคนได้รับปริญญาบัตรหรือความรู้ที่สูง คนเราพอเรียนสูงๆเข้าแล้ว มักจะดูถูกคนอื่นๆได้ง่าย ถ้าคนจบมัธยม ก็มักจะดูถูกแม้กระทั่งคนในครอบครัวของตนเอง หรือพ่อแม่ของเราก็เป็นได้ ที่เรียนยังไม่จบมัธยม ถ้าจบปริญญาตรี ก็จะดูถูกคนที่จบม สาม ส่วนคนที่จบปริญญาเอกก็จะดูถูกคนที่จบปริญญาตรี แต่เรื่องแบบนี้ก็ไม่ได้มีเสมอไปทุกคน บางคนเท่านั้น เพราะเดี๋ยวนี้คนเราจะคลั่งไคล้ไหลหลงกับการได้รับปริญญาบัตรมาก เราจึงยึดติดกับเปลือกนอกมากกว่าเนื้อหาสาระในสิ่งที่ร่ำเรียนมา เลยสำคัญผิดไปว่าปริญญาบัตร ทำให้คนเรานั้นสูงกว่าคนอื่น ทำให้เกิดมีมานะ ฉะนั้นใครที่มีการศึกษาน้อยกว่า จะมาสอนฉันได้อย่างไร สถานภาพทางสังคมและเศรษฐกิจก็ทำให้คนเรานั้นเกิดมานะมากขึ้น เช่น คิดว่าถ้าฉันเป็นเจ้านาย ฉันจะทำอย่างไรกับคนใช้ก็ได้ จะปฏิบัติอย่างไรกับพี่เลี้ยงเด็กก็ได้ ทำไมเราจึงต้องปฏิบัติกับเขาอย่างนั้น ก็เพราะว่าบางคนหลงยึดติดกับสถานภาพว่า ฉันเป็นเจ้านายนะ เขาเป็นคนรับใช้ จึงเกิดความถือตัวถือตน มานะฟูฟ่อง ทำไมต้องให้พี่เลี้ยงหรือคนงานคลานเข้ามาหาฉัน นั่นเพราะฉันมีสถานภาพสูงกว่า ถ้าเราเป็นเจ้านาย เป็นผู้จัดการ หัวหน้ากอง หรืออธิบดีก็แล้วแต่ เราจะปฏิบัติกับคน รถที่ขับรถให้เราอย่างไร ถ้าเป็นเศรษฐีเราปฏิบัติต่อคนยากคนจนอย่างไร ปฏิบัติกับเขาอย่างเท่าเทียมกับเราหรือไม่ ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกับสถานภาพ ซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องสมมุติหรือหัวโขนทั้งนั้น มีอีกสิ่งหนึ่งที่สร้างมานะหรืออัตตาขึ้นมา ได้แก่ตำแหน่งหรือยศถาบรรดาศักดิ์ รวมทั้งถ้าเป็นพระก็เรียกว่าสมณศักดิ์ด้วย มีพระรูปหนึ่งเล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่ง มีเจ้าคณะจังหวัดมาที่วัดของท่าน แต่ท่านไม่รู้จักเจ้าคณะจังหวัด ท่านจึงต้อนรับอย่างพระอาคันตุกะโดยทั่วไปธรรมดา ท่านเจ้าคณะจังหวัด เกิดความไม่พึงพอใจถามว่า เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ที่ท่านไม่พอใจก็เพราะว่าท่านยึดติดกับยศถาบรรดาศักดิ์ ซึ่งก็เป็นสมมุติอีกประเภทหนึ่ง ชนชั้นวรรณะก็เช่นเดียวกัน ในเมืองไทยอาจจะไม่มีมากมายเท่าไหร่นัก แต่ในประเทศอินเดีย วรรณะกษัตริย์และวรรณะพราหมณ์ จะปฏิบัติต่อวรรณะอื่นที่ต่ำกว่า แต่ในเมืองไทยเราจะถือเชื้อชาติหรือชาติพันธุ์มากกว่า เราเป็นคนไทยแล้วเราคิดอย่างไรกับคนต่างประเทศรอบๆบ้านเรา เวลาเจอฝรั่งเราก็ปฏิบัติกับเขาอย่างเดียวกับคนม้งหรือชาวเลหรือไม่ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่พุทธศาสนาเรียกว่าสมมุติ มันสามารถทำให้ตัวเรารู้สึกว่าเราเป็นมีตัวตน หรือไม่มีตัวตนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเป็นสมมุติอะไร แต่ในความเป็นจริงก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งที่เราให้ค่ากันเอง แต่ไม่ใช่ความจริงแท้ มันไม่จีรังยั่งยืน มีขึ้นมีลง ถ้าเราไปยึดติดกับมันเมื่อไหร่ เราก็จะรู้สึกหลงหรือลืมตัว อัตตาหรือมานะก็จะออกมาเพ่นพ่านได้ง่าย เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่อยากมีความทุกข์หรือเสียผู้เสียคน เราก็ต้องรู้เท่าทันสมมุติเหล่านี้ด้วย ถ้าเรารู้เท่าทันสมมุติเมื่อไหร่ เราจะไม่มีทุกข์ เราต้องรู้จักหัวเราะเยาะสมมุติเหล่านี้บ้าง อย่าไปยึดติดถือมั่นกับมันมากจนเกินไป เรื่องนี้มีผู้ว่าท่านหนึ่ง ท่านเป็นผู้ว่าอยู่ในจังหวัดใหญ่ในประเทศไทยนี่แหละ เดิมทีที่ท่านเป็นผู้ว่าอยู่นั้น ท่านจะมีบริษัทบริวารห้อมล้อมมากมาย แล้ววันหนึ่ง ท่านต้องเกษียณอายุราชการกลับมาเป็นประชาชนเต็มขั้นเหมือนเดิม ชีวิตก็เกิดความเหงาหงอย ไม่มีใครมาเยี่ยมเยียน ไม่มีใครมาพี่นอกพี่เทา วันหนึ่งท่านได้รับเชิญไปงาน ที่จัดเลี้ยงในจังหวัด ที่ตัวเองเคยเป็นผู้ว่าอยู่นั้น ก็รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันที เฝ้ารอวันนั้นว่าเมื่อไหร่จะมาถึง เมื่อวันนั้นมาถึง ก็เข้าไปร่วมงานด้วยความรู้สึกแช่มชื่น แต่ปรากฏว่าบริษัทบริวารที่เคยห้อมล้อมท่านมาก่อนนั้น ไม่มาสนใจตัวท่านอีกเลย ไปพี่นอกพี่เทาผู้ว่าคนใหม่ คหบดีร้านค้าที่เคยมาโค้งคำนับเหมือนก่อน ท่านคาดไม่ถึงว่าจะเจอเจอกับแบบนี้ เกิดความผิดหวังอกหัก หลังจากนั้นอีกไม่นานท่านก็เสียชีวิตลง เพราะทำใจไม่ได้ ที่ตัวเองเคยเป็นใหญ่แล้วกลายมาเป็นคนธรรมดา อัตตาที่ฟูฟ่องก็ทำให้เรานั้นมีความสุข แต่ถ้าแฟบแล้ว มันก็จะทำร้ายตัวเราได้ เช่นยศถาบรรดาศักดิ์ที่ทำให้เรานั้นฟู แต่ก็ทำให้เราทุกข์ได้ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันมัน ถ้าเราไปยึดติดมันไว้ คิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ควรรู้เท่าทันด้วย ท่านอาจารย์พุทธทาสเคยสอนไว้ว่า ให้ทำงานทุกชนิดด้วยจิตที่ว่าง จิตว่างในที่นี้ก็คือว่างจากความยึดติดในตัวกู ว่างจากตัวมานะ ปุถุชนสามารถว่างจากตัวมานะได้เป็นพักๆแต่ไม่ได้ตลอดไป แต่ถ้ามีสติก็จะว่างจากมานะหรือความยึดติดในตัวตนได้มากขึ้น แต่ถ้าว่างจากมานะเมื่อไหร่ ปัญญาหรือว่าความเมตตากรุณาก็ขึ้นมามีบทบาทแทน เราควรพยายามใช้ปัญญาและเมตตากรุณานั้น เป็นตัวขับเคลื่อนเสมอ เราจะทำอะไรก็ตามก็ไม่ใช่เฉพาะคิดว่านี่เป็นของเราเท่านั้น ถึงไม่ใช่ของเราหรือเราไม่ได้ประโยชน์ก็ควรจะทำ หากว่ามันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ที่วัดป่าแห่งหนึ่ง จะให้พระช่วยกันดูแลรักษาป่า ครั้งหนึ่งมีคนมาลักลอบตัดไม้ จึงขอร้องให้พระทุกรูปช่วยกันไปตรวจป่า หากคนที่มาลักลอบตัดไม้นั้น เห็นพระเข้าก็จะหนีออกไป มีพระอยู่รูปหนึ่งท่านไม่ยอมไป ท่านบอกว่าท่านปล่อยวางแล้ว นี่เป็นตัวอย่างของการปล่อยวางอย่างไม่ถูกต้อง ปล่อยวางนั้นดีอยู่แล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่านี่เป็นป่าของฉันก็ดีแล้ว แต่อย่าลืมเรามีหน้าที่ที่จะต้องตอบแทนบุญคุณของสังคม รวมทั้งควรมีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือธรรมชาติ ด้วยเหตุผลที่เรารักษาป่าไม่ใช่เพราะป่าเป็นของเรา ถึงแม้ป่านี้ไม่ใช่ของเรา เราก็ควรใส่ใจดูแลรักษาไว้ เพราะป่ามีบุญคุณแก่มนุษย์ เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณป่า ขณะเดียวกันก็ทำเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในป่านั้น เพราะเขาต้องอาศัยป่านี้ เรียกว่าทำด้วยเมตตากรุณาและด้วยความกตัญญู ไม่ใช่เพราะมันเป็นของเราถึงจะทำ อะไรที่ไม่ใช่ของเรา ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยปละละเลย ไม่สนใจดูแลรักษา สมมุติว่าเราไปยืมโทรศัพท์มือถือของคนอื่นมาใช้ มันไม่ใช่ของเราใช่ไหม ฉะนั้นเราจะทำอย่างไร ทำอะไรกับมันก็ได้ใช่ไหม คำตอบก็คือไม่ได้ เรามีหน้าที่ดูแลโทรศัพท์เครื่องนั้นให้ดี และคืนให้กับเจ้าของในสภาพเดิม ในทำนองเดียวกัน ป่าไม้ไม่ใช่ของเรา ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเราจะใช้มันอย่างไรก็ได้ เราต้องดูแล และที่เราดูแลไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นของเรา แต่เป็นเพราะว่ามันเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อผู้อื่น นี่เรียกว่าเป็นการทำด้วยอำนาจของปัญญาและกรุณา ทำงานด้วยจิตใจว่างมีความหมายอย่างนี้ คือทำโดยไม่ยึดติดถือมั่นว่างานนี้เป็นของเรา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปล่อยปละละเลย แต่ทำด้วยความรับผิดชอบโดยมีปัญญาและกรุณาเป็นพลังขับเคลื่อน เราควรทดลองทำด้วยกุศลธรรม ดังที่กล่าวบ่อยๆ ไม่ใช่ทำเพราะอำนาจของตัณหามานะทิฏฐิหรือทำด้วยความยึดมั่นในตัวกูของกู ถ้าเราปลุกกุศลธรรมให้เป็นแรงขับเคลื่อนแทนตัวตัณหามานะ ทำอยู่บ่อยๆต่อไป กุศลธรรมเหล่านั้นก็จะกลายเป็นแรงจูงใจหลัก และจะทำให้ตัณหามานะทิฏฐิ ลดลงไปเรื่อยๆ เราก็จะมีความสุขใครด่าเราก็จะไม่เกิดเป็นความทุกข์ หลวงพ่อประสิทธิ์ถาวโลอดีตเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำยายปลิกที่เกาะสีชัง ท่านได้มรณภาพไปแล้วหลายปีแล้ว ตอนที่ท่านบุกเบิกสร้างวัดใหม่ๆนั้น มีนักเลงท้องถิ่นชอบมารังควานตัวท่านมากมายเพราะอยากจะครอบครองที่ดินของวัด บางทีก็ด่าทอท่านอย่างแรงๆบางทีก็แกล้งจนท่านได้ล้มลงขณะบิณฑบาต แต่ท่านนึกถึงญาติโยมจึงไม่ยอมหนีไปไหน วันหนึ่งท่านเดินผ่านบ้านของนักเลงคนหนึ่งนั้น เขาจึงยืนด่าท่านด้วยถ้อยคำหยาบคาย แทนที่หลวงพ่อนั้นท่านจะโกรธหรือแกล้งไม่ได้ยิน ท่านกลับเดินเข้าไปหาเขาแล้วจับมือพร้อมกับถามขึ้นว่า มึงด่าใคร ชายคนนั้นได้ตอบว่า ด่ามึงไงล่ะ ท่านจึงตอบว่าแล้วไป ที่แท้ก็ด่ามึงดีแล้วอย่าด่ากูก็แล้วกัน ว่าแล้วท่านก็เดินจากไป ปล่อยให้ชายที่เป็นนักเลงนั้นยืนงงอยู่พักใหญ่นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ